ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะ รอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมานำเรื่องของนางอุตรานะลูกสาวของ นายปุณณะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ฟังเรื่องของนาง อุตราเลยนะอันนี้ท่านได้ พูดถึง นายปุณณะซึ่งเป็นพ่อของนางอุตราก่อนนายปุณณะได้ถวาย น้ำบ้วนปากไม้สีฟันภรรยาได้ถวายข้าว แก่ ท่านพระสารีบุตรซึ่งออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆนะ อานิสงส์ก็ให้ผลทันตาเห็นเลยโยมเรียกว่า ขี้ดินขี้ไถ ที่นายปุณณะไถอยู่ เนื้อที่ประมาณครึ่งกรีดโยมได้กลายเป็นทองคำนะ เมื่อทองคำเกิดขึ้นเยอะมากขนาดนั้นไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนปกปิดไว้ ไม่ได้ก็ไปทูลพระราชาพระราชาก็รับสั่งให้ทหารเนี่ย เอาเกวียนเป็นพันเล่มนะโยม ไปขนทองคำเข้ามาที่พระลานหลวงกองสูงถึง80 ศอกโยม <laughs> อันนี้ นายปุณณะก็จะได้รับตำแหน่ง เศรษฐีประจำเมืองเพราะว่ามีทองมากนะญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ ฟังต่อไปได้เลยนะ พระราชาทรงรับสั่งให้ชาวพระนครประชุมกันแล้วตรัสถามว่าในพระนครนี้ ใครมีทองคำถึงเพียงนี้บ้าง ชาวพระนครได้ทูลว่าไม่มีพระเจ้าข้า พระราชาตรัสว่าก็เราควรจะให้อะไรแก่ นายปุณณะเล่า ให้ฉัตรสำหรับเศรษฐีพระเจ้าค่ะ พระราชาก็ตรัสว่า นายปุณณะจงเป็นเศรษฐีชื่อพหุธนะเศรษฐี เศรษฐีผู้มีทรัพย์มากโยมธนะแปลว่าทรัพย์นะ พหุก็แปลว่ามากโยม เปลี่ยนชื่อใหม่นะโยมนะ เมื่อก่อนเป็นยาจก เป็นคนยากจน จะเรียกว่าหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้นะโยมนะ รับจ้างเขาเป็นอาจจะเป็นรายวันอะไรอย่างนี้โยม แต่พอบุญให้ผล ก็ได้เป็นเศรษฐีโยมเปลี่ยนชื่อใหม่นะ ชื่อพหุธนเศรษฐีแล้ว ได้พระราชทานฉัตร สำหรับเศรษฐีแก่เขา พร้อมด้วยโภคะมากมาย เมื่อได้รับ ฉัตรตำแหน่งเศรษฐีประจำเมืองแล้ว เครื่อง เครื่องราชหรือเปล่าโยม <laughs> ที่พระราชาจะต้องพระราชทานให้เศรษฐีประจำเมืองตาม สมควรแก่ความเป็นเศรษฐีประจำเมืองนะพระราชาก็ได้พระราชทานให้ ครั้งนั้นเขากราบทูลพระราชานั้นว่าข้าแต่สมมุติเทพ ข้าพระองค์เป็น เอาไปข้าพระองค์ทั้งหลายอาศัยอยู่ในตระกูลอื่น ตลอดเวลาเพียงนี้ ขอพระองค์ได้โปรดประทานที่อยู่แก่ ข้าพระองค์เถิด เมื่อก่อนก็อาศัยบ้านสุมนเศรษฐีอยู่ตอนนี้เป็นเศรษฐีแล้วจะไปอยู่ในบ้านเขามันก็คงจะไม่ได้ไม่เหมาะแล้วนะตัวเองเป็นเศรษฐีประจำเมืองแล้วโยม พระราชาตรัสว่าถ้ากระนั้นท่านจงดูกอไม้นั้นปรากฏอยู่ทางด้านทักษิณทางทิศใต้นะ จงนำกอไม้นั้นออกไปให้ช่างทำเรือนเถิดดังนี้แล้วก็ตรัสบอก ที่เรือนของเศรษฐีเก่า เศรษฐีเก่าก็คงจะ ตายไปนะไม่มี เป็นที่ว่างเปล่าโยม เขาให้ช่างทำเรือนในที่นั้นโดย 2-3 วันเท่านั้นโยมแสดงว่า ทำอย่าง รวดเร็วมาก 2-3 วันนะเสร็จเลยโยม นะทำเคหับ ปะเวสนะมงคล ท่านบอกว่า มงคลคือการเข้าไปสู่เรือน และฉัตรมงคลคือมงคลอันเขาพึงทำแก่ฉัตรในการเป็นที่ฉลองฉัตร จัดตำแหน่งเศรษฐีแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่โยม นะ จัดงานมงคล พร้อมกัน2งานนะงานฉลองฉัตรแล้วก็ ฉลองบ้านใหม่ เป็นงานเดียวกันได้ถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7 วัน ครั้งนั้นพระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนาแก่เขาจึงตรัสอนุบุพพิกถาแล้วนะก็คือตัดทานศีลสวรรค์โทษของสวรรค์แล้วก็ อานิสงส์การ ไม่ติดในกามและอริยสัจสี่นะ เรียกว่าตรัส อนุบุพพิกถานี่ ในการจบธรรมกถาชนทั้งสามคือปุณณเศรษฐีหนึ่งภรรยาของเขาหนึ่ง นางอุตตราผู้เป็นธิดาหนึ่งได้เป็นพระโสดาบันแล้ว โอ้โหโยมเนาะ โชคดีจริงๆเลย ธิดาปุณณเศรษฐีได้เป็นภริยาบุตรสุมณเศรษฐี <laughs> ก็คือนางอุตตรานี่แหละ ในการต่อมาเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ ขอธิดาของปุณณเศรษฐีให้บุตรของตนก็คือเจ้านายเก่าโยมเจ้านายเก่าเขามีลูกชายอยู่นะ ปุณณเศรษฐีก็พูดว่าผมให้ไม่ได้ เมื่อเศรษฐีในกรุงราชคฤห์พูดว่า จงอย่าทำอย่างนั้น ท่านอาศัยฉันอยู่ตลอดเวลาถึงเพียงนี้ทีเดียวจึงได้สมบัติ จงให้ธิดาแก่บุตรของฉันเถิดให้ขายทวงบุญคุณโยม <laughs> เมื่อก่อนท่านก็รับจ้างเราอยู่นะท่านอาศัยเราอยู่นะ ท่านได้สมบัติเห็นปานนี้ก็เพราะว่าท่านไปไถนาเรานะ <laughs> อะไรอย่างนี้โยมนะจึงได้สมบัติเนี่ย ก็อยากจะเป็นดองโยม อยากจะผูกสัมพันธ์กับเศรษฐีคนใหม่ประจำเมืองนี่แหละ เรียกว่าอะไรนะ เรือล่มในหนองทองจะไปไหนอย่างนั้นหรือเปล่าโยม <laughs> เมื่อก่อนเขาเป็นคนยากคนจนนะก็ไม่เคยเลยที่จะคิด ขอนางอุตตราลูกสาวเนี่ยมาเป็นลูกสะใภ้ แต่พอเขาร่ำรวยขึ้นมาแล้วก็อยากจะเอามาเป็นลูกสะใภ้นะโยม อันนี้ก็เป็นธรรมดาเนาะการถือชนชั้นวรรณะ ถือวงตระกูลก็เป็นเรื่องธรรมดาโยม ถ้าตระกูลไม่เสมอกันโภคะไม่เท่ากันนี่ บางที จะมาแต่งงานกัน เป็น อะไรก็เรียกว่าเป็นญาติเป็นดองกันนี่มันก็อาจจะดู ไม่ค่อยเหมาะสมนะก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนมีกิเลสโยม นะ ทีนี้ ปุณณเศรษฐีก็ได้พูดว่า บุตรของท่านนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐินะคือไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะ ส่วนธิดาของผม เหินห่างจากพระรัตนตรัยทั้งสามแล้วไม่อาจจะเป็นไปได้ ผมจึงจักยกธิดาให้บุตรของท่านไม่ได้เลย โยมอริยบุคคลกับปุถุชนนะ จะไปอยู่ด้วยกันและปุถุชนนี้ก็เป็นปุถุชนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยนะ โอ้โหจะยกให้ไปอยู่บ้านเขาเนี่ย มันทำใจยากเหลือเกินนะ ครั้งนั้นกุลบุตรทั้งหลายมีเศรษฐีและคหบดีเป็นต้นเป็นอันมากในเมืองนั้นวิงวอนเขาว่า อย่าทำลายความสนิทสนมกับ ด้วยเศรษฐีในกรุงราชคฤห์นั้น จงยกธิดาให้บุตรของเขาเถิด เขารับคำของกุลบุตรเหล่านั้นแล้ว ได้ยกธิดาให้ในดิถี เพ็ญเดือนอาสาฬหะ โยม ที่จริงในอีก ที่หนึ่งนะท่านบอกว่า ปุณณเศรษฐีได้ไปทูลพระพุทธเจ้านะ คือพวก เศรษฐีก็ดีหรือว่าคหบดีในเมืองก็ดีเขาก็มา พูดกับ ปุณณเศรษฐีว่าท่านอาศัยเขาอยู่ตั้งนมตั้งนานไม่ควรจะทำลายมิตร นะควรจะผูกสัมพันธ์กันไว้นะท่านอาศัยเขานะท่านจึงได้ดีอะไรอย่างนี้นะ ปุณณเศรษฐีก็ไม่อยากจะ มีคำครหาติฉินนินทาจากชาวบ้าน ก็เลยจำใจยกลูกสาวให้ แก่ ลูกชายของ สุมนเศรษฐีซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐินี่แหละ แต่ว่าในอีกเล่มหนึ่งท่านบอกว่าปุณณเศรษฐีได้ไปทูลพระพุทธเจ้าก่อนนะว่าจะยกให้ดีไหมได้ไหม พระองค์ก็ทรง บอกว่ายกให้ไปเถอะ คือพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสอนุญาต คือให้เศรษฐี ยกนางอุตตราให้กับ บ้านของสุมนเศรษฐีซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิพระองค์ทรงเล็งเห็นแล้วนะ เล็งเห็นแล้วว่า สามีของนางอุตตราเนี่ยจะบรรลุธรรมในกาลข้างหน้า นะทีนี้ เมื่อพระองค์ทรงตรัสอนุญาต ปุณณเศรษฐี ให้ยกลูกสาว ให้บ้านนี้อันนี้ ปุณณเศรษฐีเขาก็เบาใจแล้วก็สบายใจโยมว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์คงจะมองเห็นการไกลละ จึงอนุญาตให้เรายกลูกสาวให้เศรษฐีบ้านนี้ ปุณณเศรษฐีก็เลยยกลูกสาวให้โยม ยกให้วันอาสาฬหบูชานะโยม <laughs> แต่งงานกันในวันนั้นนะ จำเดิมแต่เวลาไปสู่ ตระกูลสามีแล้วนางมิได้เพื่อจะเข้าไปหาภิกษุหรือภิกษุณี หรือเพื่อถวายทานหรือฟังธรรมเลย เมื่อล่วงไปได้ประมาณ2 เดือนครึ่ง ด้วยอาการอย่างนี้โอ้โหโยม 2 เดือนครึ่งนะ ไม่เคยได้ฟังธรรมะ ไม่เคยได้ใส่บาตร ไม่เคยได้ไปกราบไหว้พระพุทธเจ้าที่พระวิหารเลยโยมเพราะว่ามาอยู่บ้านของคนเป็นมิจฉาทิฏฐิมาอยู่บ้านของคนที่ ไม่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ย แล้วก็ตัวเองก็เป็นลูกสะใภ้ด้วย <laughs> ไม่มีอำนาจอะไรเลยโยม ก็ถูกพ่อผัวแม่ผัวหรือว่า สามีเขามีอำนาจเหนือหมดเลยโยมเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยนะเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย นางจึงถามสาวใช้ผู้อยู่ในสำนักว่าเวลานี้ภายในพรรษายังเหลืออีกเท่าไหร่ สาวใช้ตอบว่ายังเหลืออยู่อีกกึ่งเดือนคุณแม่ อีกครึ่งเดือนจะออกพรรษาโยม15 วันนะ นางส่งข่าวไปให้บิดาว่าเหตุไฉน บิดาจึงขังฉันไว้ในเรือน มีรูปอย่างนี้ การที่บิดาทำฉันให้เป็นคนเสียโฉมแล้วประกาศว่าเป็นทาสีของชนพวกอื่นยังจะประเสริฐกว่า การที่ยกให้แก่ตระกูลมิจฉาทิฏฐิเห็นปานนี้ไม่ประเสริฐเลย ตั้งแต่ดิฉันมาแล้วดิฉันไม่ได้ทำบุญแม้สักอย่างในประเภทบุญมีการพบเห็น ภิกษุเป็นต้นเลย ก็บ่นน้อยใจ ตัวเองนะ น้อยใจตัวเองแล้วก็ปรารภถึงปุณณเศรษฐีพ่อนะว่าไม่น่าเอาลูกมาขังไว้ในเรือนอย่างนี้เลยนะเนี่ย ทำให้เสียโฉมขี้เล เสียยังจะดีกว่าที่จะมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ นะเอาไปให้เป็นทาสทาสีของคนอื่นเสียยังจะดีกว่า เพราะว่ามาอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้ทำบุญเลยโยมมันไม่ประเสริฐนะโยมนะ แต่เป็นทาสของคนอื่นเป็นคนเสียโฉมก็ยังได้ไปฟังธรรมะได้ทำบุญตักบาตรได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย นางมองเห็นอริยทรัพย์ ดีกว่าประเสริฐกว่าการมาอยู่บ้าน หลังใหญ่ๆตระกูลใหญ่ๆแต่ไม่ได้ทำบุญโยม ลำดับนั้นบิดาของนางได้ บิดาของนาง ให้รู้สึกไม่สบายใจนะ ก็ฟังคำ รู้ว่าลูกสาวเขาคิดอย่างนี้นะก็ไม่สบายใจนะ โดยคิดว่าธิดาของเราได้รับทุกข์หนอ เพราะว่าได้ทราบข่าวจาก ที่นางอุตตราส่งไปให้ นายปุณณะทราบข่าวลูกสาวก็ ไม่ค่อยสบายใจโยมที่ลูกสาวไปตกอยู่ในสภาพอย่างนั้นนะ จึงได้ส่งทรัพย์ไป 15,000 กหาปณะด้วยสั่งว่าในนครนี้มีหญิงคณิกาชื่อสิริมา หญิงคณิกาคือหญิงงามเมืองนะโยมนะหญิงโสภีนี เจ้าจงพูดว่าหล่อนจงรับทรัพย์วันละ 1,000 กหาปณะ นำนางมาด้วยกหาปณะเหล่านี้ทำให้เป็นนางบำเรอของสามีแล้ว ส่วนตัวเจ้าจงทำบุญทั้งหลายเถิด อันนี้เป็น ทางออกของ นายปุณณะ <laughs> ซึ่งคิดหาทางออกให้กับลูกสาวตัวเองนะว่าทำยังไงลูกสาวจึงจะได้ไปวัดฟังธรรม เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบ้างอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยส่งเงินมา 15,000 กหาปณะเอาไปจ้างหญิงงามเมือง มาทำหน้าที่แทนโยม เพราะว่านางสิริมาเขาจะมีค่าตัวคืนละ 1,000 กหาปณะนะ ใครจะ มาร่วมหลับนอนอภิรมย์กับนางต้องเสียเงินถึง 1,000 กหาปณะต่อคืนโยม ถือว่าค่าตัวแพงมากนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเท่านั้นแหละจึงจะได้ร่วมอภิรมย์กับนางนางเป็น หญิงโสเภณีที่เรียกว่าสวยงามมากนะระดับประเทศว่างั้นเถอะ ก็เลยไปจ้างโยม ให้คืนละ 1,000 โยม15 คืนนะ15 วันนะนี่ นะไปจ้างมาปรนนิบัติ ไปจ้างมาบำเรอสามีตัวเอง ช่วง15 วันนี้นางอุตราไม่ต้องทำหน้าที่ภรรยาโยม <laughs> หน้าที่ภรรยาไม่ต้องทำนะเพราะว่าจ้างคนอื่นทำแทนแล้ว แต่ถ้าไม่จ้างคนอื่นทำแทนเนี่ย ตัวเองไม่ทำหน้าที่ภรรยานี่ก็จะเสียอีกถูกเขาติฉินนินทาได้ว่าภรรยาไม่ทำหน้าที่ภรรยา ไม่เป็นกุลสตรีไม่เป็นแม่ศรีเรือน ยิ่งคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะถือกันมาก ดูหมิ่นเหยียดหยามมากเลยถ้าภรรยาไม่อ่อนน้อมไม่เคารพต่อสามีต่อพ่อผัวแม่ผัวเนี่ย ตรงนี้นางก็ป้องกันคำครหาจาก สังคมนะไปจ้าง อันนี้นางไม่ยึดติดนะโยมนางไม่ยึดติดว่าสามีของฉัน <laughs> เป็นนอนกับคนอื่นไม่ได้นางไม่ยึดติดนะโยมนางเห็นคุณค่าของธรรมะมากกว่า นางให้เชิญนางสิริมามาแล้วพูดว่าสหายเธอจงรับกหาปณะเหล่านี้แล้วบำเรอชาย สหายของเธอสักกึ่งเดือนนี้เถิดนะ เรียกว่ารับเหมาเลยโยม15วันนี้ไม่ต้องไปที่อื่นละมาอยู่ที่บ้านของนางอุตราบ้านเดียวนะ รับไปเลยโยมวันละ 1,000 นะ15วัน นางสิริมานั้นรับว่าดีล่ะ นางพาเขาไปสำนักของสามีเมื่อสามีเห็นนางสิริมานั้นแล้ว กล่าวว่าอะไรกันนี่จึงบอกว่านาย ขอให้หญิงสหายของดิฉันบำเรอนายตลอดกึ่งเดือนนี้ ส่วนดิฉันใคร่จะถวายทานและฟังธรรมตลอดกึ่งเดือนนี้ หายากนะโยม <laughs> ทุกวันนี้จะมีหรือเปล่าโยมคนที่จ้างหญิง คนอื่นมาให้นอนร่วมกับสามีตัวเองนะ คงจะไม่มีนะโยม หรือมีก็ไม่รู้แหละนะ แต่นางก็ดีใจมากที่จะได้ทำบุญให้ทานเพราะว่า2 เดือนครึ่งเนี่ยโอ้โหไม่เคยได้ไปวัดเลยโยม เศรษฐีบุตรเห็นนางมีรูปงามเกิดความเสน่หา จึงรับรองว่าดีล่ะ นางอุตราได้โอกาสทำบุญ แม้นางอุตราแลนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์อย่าได้เสด็จไปที่อื่น พึงรับภิกษาในเรือนนี้แห่งเดียวตลอดกึ่งเดือนนี้ โอ้โหโยมเนาะกึ่งเดือนคือ15วันก่อนที่จะถึงวันออกพรรษาเนี่ย มารับภัตตาหารที่บ้านของ นางอุตราเนี่ยที่เดียวเลยนะ ทรงรับ นางรับปฏิญญาของพระศาสดาแล้วคือพระพุทธองค์ทรงรับปฏิญญาว่าจะมาที่บ้านนี้แห่งเดียวโยม15วันนี้ มีใจยินดีว่าบัดนี้เราจักได้เพื่ออุปถากพระศาสดาและฟังธรรมตั้งแต่นี้ไปตลอดจนถึงวันมหาปวารณา15วันเต็มๆเลยที่นางจะขวนขวายบุญกุศลนะ เที่ยวจัดแจงกิจทุกอย่างในโรงครัวใหญ่ว่าพวกท่านจงต้มข้าวอย่างนี้จงนึ่งขนมอย่างนี้ มาเป็นหัวหน้าแม่ครัวใหญ่เลยนะโยม ครั้งนั้นสามีของนางคิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันมหาปวารณาโอ้โยม ผ่านมา14วันแล้วล่ะ 14 วันแล้วนั่นเนี่ย พรุ่งนี้ก็คือ จะถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11นะ เขายืนตรงหน้าต่างบ่ายหน้าไปทางโรงครัวใหญ่ตรวจดูอยู่ด้วยคิดว่านางอันธพาลนั้นเที่ยวทำอะไรอยู่หนอแลเนี่ยมาคิดตำหนิ ดูหมิ่นภรรยาตัวเองว่าเป็นอันธพาลโยม <laughs> ที่จริงคนโง่นะคนโง่สำคัญว่าตนฉลาดนี่ชื่อว่าเป็นคนโง่แท้นะโยมนะ แต่คนโง่รู้ตัวว่าโง่ยังพอจะฉลาดได้บ้างนะอันนี้เป็นพุทธพจน์นะโยม นะสามีของนางอุตตราเนี่ย แกคิดว่าแกฉลาดเนี่ยโยม <laughs> เป็นคนตระหนี่เป็นคนที่มิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญก็นึกตำหนิ ภรรยาตัวเองซึ่งเขาเป็นพระอริยบุคคลว่านางเป็นคนพาลนะคิดว่าตัวเองฉลาดที่ไหนได้โง่ที่สุดนะ เขาคิดว่านางอันธพาลนั่นเที่ยวทำอะไรอยู่หนอแล เห็นธิดาเศรษฐีนั้นนั่นคือนางอุตตราเนี่ยขมุกขมอมไปด้วยเหงื่อเปรอะด้วยเถ้ามอมแมมด้วยเถ้าถ่านและเขม่า เที่ยวจัดทำอยู่อย่างนั้นจึงคิดว่าพุทโธหญิงอันธพาล ไม่เสวยสมบัติมีสิริเช่นนี้คือทรัพย์สมบัติมากมายในบ้านของเราเนี่ยมีเยอะ ทำไมไม่มาใช้มาบริโภคเรา ไม่เสวยสมบัติมีสิริเช่นนี้ในฐานะเห็นปานนี้กลับมีใจยินดีว่าเราจักอุปถากสมณะศีรษะโล้นเที่ยวไปได้ จึงหัวเราะแล้วหลบเข้าไป เนี่ยมาหาดูถูกพระพุทธเจ้าดูถูกพระภิกษุสงฆ์โยม คือคนเป็นมิจฉาทิฏฐินะเมื่อเขาไม่ศรัทธาก็ ไม่รู้จะทำยังไงโยมนะคนไม่ศรัทธาเนี่ย ทีนี้เมื่อเศรษฐีบุตรนั้นหลบไปแล้วนางสิริมาจึงยืน ซึ่งยืนอยู่ในที่ใกล้ของเขา คิดว่าเศรษฐีบุตรนั่นมองดูอะไรแลจึงหัวเราะ จึงมองลงไปทางหน้าต่างนั่นแหละเห็นนางอุตตราแล้วคิดว่าเศรษฐีบุตรนี้หัวเราะก็เพราะเห็นนางคนนี้ ความชิดชมของเศรษฐีบุตรนี้คงมีกับด้วยนางนี้เป็นแน่ <laughs> เกิดความคิด ผิดพลาดขึ้นมาในจิตของนางสิริมานะ คิดว่า เศรษฐีบุตรนี่คือสามีตัวเองแอบมา เชยชมอยู่กับ นางอุตตราหรือเปล่านะ นางสิริมาหึงนางอุตตราเอาเนยใสเดือดรส เกิดความคิดขึ้นมาว่าตัวเองเป็นภรรยาของลูกชายเศรษฐี คิดว่าเป็นภรรยาเขาจริงๆนะเกิดไปอิจฉานางอุตตราโยม ได้ยินว่านางสิริมานั้นแม้อยู่เป็นพาหิรกะสตรี ในเรือนนั้นตลอดกึ่งเดือนเสวยสมบัตินั้นอยู่ก็ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นหญิงภายนอก คือพาหิรกะก็คือว่าเป็นหญิงนอกบ้านนะมาอาศัยเขาอยู่มารับจ้างเขาอยู่ 15 วันเนี่ยมารับจ้างเขานะไม่ใช่เป็นเจ้าของบ้านนะ ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้เป็นสามีตัวเองนะลืมตัวโยมอยู่ไป15 วัน ได้บริโภคสมบัติทุกอย่างก็คิดว่าตัวเองเป็นแม่บ้านก็ลืมตัว ได้ทำความสำคัญว่าตัวเป็นแม่เจ้าเรือน นางผูกอาฆาตต่อนางอุตราว่า จักต้องยังทุกข์ให้เกิดแก่มันนะ จึงลงจากปราสาทเข้าไปสู่โรงครัวใหญ่ เอาทัพพีตักเนยใสอันเดือดพล่านในที่ทอดขนมแล้ว ก็เดินมุ่งหน้าตรงไปหานางอุตรา โอ้โยม ฟังมาถึงตรงนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะ ญาติโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร